สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง Sportbar News ค่ะวันนี้มาอัปเดตผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2022-2023 ในสัปดาห์ที่ 7 นัดตกค้างนะคะสำหรับผลการแข่งขันเมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ 19 มกราคม 2566 ค่ะแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เปิดบ้านเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปได้ 4-2 และจากผลการแข่งขันในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะถึงแม้ว่าแมนซิตี้จะถูกสเปอร์ยิงนำไปก่อน 2 ประตูนะคะแต่ว่าพวกเขาก็สามารถที่จะเร่งเครื่องค่ะยิงคืนไปได้ 4 ประตูรวดทำให้พวกเขายังคงอยู่ในอันดับที่ 2 ค่ะโดยลงแข่งไป 19 นัดมี 42 คะแนนตามหลังอาร์เซนอลจ่าฝูงอยู่ 5 คะแนนแต่ลงแข่งมากกว่าอยู่ 1 นัดค่ะส่วนทางด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์ค่ะที่ 5 นัดหลังสุดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ก็ยังอยู่ในอันดับที่ 5 ค่ะโดยลงแข่งไป 20 นัดมี 33 คะแนนตามหลังทีมอันดับที่ 4 อย่างนิวคาสเซิลอยู่ 5 คะแนนแต่ลงแข่งมากกว่า 1 นัดซึ่งในคืนวันเสาร์ที่ 21 มกราคม 2566 ค่ะก็มีเกมพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ 21 เตะกันอีก 6 คู่นะคะโดยจะเริ่มเตะเวลา 19:30 น.ค่ะลิเวอร์พูลพบเชลซีถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football 1 และ True Premier Football 2 ค่ะส่วนเวลา 22 น.เวสต์แฮมพบกับเอเวอร์ตันถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football 1 และ True Premier Football 2 ค่ะส่วนคู่เลสเตอร์ซิตี้พบไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะคะถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football 3 เซาท์แฮมป์ตันพบแอสตันวิลล่าถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football 6 และคู่บอร์นมัธพบนอตติงแฮมฟอเรสต์ถ่ายทอดสดทางช่อง ID Station 894 และ True Premier Football 8 ค่ะและเวลา 0:30 น.ค่ะคริสตัลพาเลซพบนิวคาสเซิลยูไนเต็ดถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football 1 และ True Premier Football 2 ค่ะและนี่ก็เป็นทั้งหมดของผลการแข่งขันรวมถึงโปรแกรมล่าสุดที่ Sportbar News นำมาอัปเดตและนำมาฝากให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังในวันนี้ค่ะ